จิตเดิมก็คือจิตที่ไม่มีการปรุงแต่ง จิตที่มีการปรุงแต่งมันก็ปรุงแต่งคิดไปเป็นอะไรต่างๆนานา แต่พอหยุดความคิดปรุงแต่งก็เหลือแต่ว่าสักแต่ว่ารู้ จิตเดิมก็คือจิตที่อยู่ในสมาธินี่เรียกว่าจิตเดิม เหลือแต่สักแต่ว่ารู้อุเบกขา เป็นจิตเดิม แต่พอออกจากสมาธิมาก็มาปรุงแต่งก็เป็นจิตปลอมเนี่ยเราปรุงแต่งหลอกตัวเราเองวันนี้เราเป็นอย่างนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เป็นอีกอย่างจิตเราก็เปลี่ยนไปตามการปรุงแต่งไปเรื่อยๆ แต่จิตเดิมนี้มันไม่เปลี่ยน ถ้าทำใจให้สงบ หยุดความคิดปรุงแต่งมันก็จะเหลือแต่อุเบกขาเหลือแต่สักแต่ว่ารู้ นั่นแหละคือจิตเดิม